สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิวสินค้ากับ Anubis Cardgame ครับ โดยที่วันนี้สินค้าที่เราจะนำมารีวิวก็คือนี่ครับ Premium Pack สิบแปด นั่นเอง Premium Pack สิบแปด เนี่ยเป็นสินค้าพิเศษนะครับที่จะออกอาส่วนใหญ่แล้วก็ปีละครั้งนะครับ ก็ Premium Pack อันนี้นะครับเป็นล็อตแรกนะครับ ซึ่งออกเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะฮะปี สองพันสิบห้า นั่นเอง ส่วนล็อตที่สองเนี่ยที่จะมา Mass Production ก็จะเป็นช่วงมีนานะครับ ของปี สองพันสิบหก น่าจะราวๆนั้นนะครับ ก็แพ็คนี้นะครับ ข้างในมี card ทั้งหมด ยี่สิบ แบบด้วยกันนั่นเอง โดยที่ card ทุกใบเนี่ยมีโอกาสเป็น Common ก็ได้ หรือจะเป็น Secret ก็ได้นะครับผม โดยในหนึ่งซองเนี่ยจะมี card สี่ ใบ ประกอบด้วย Common สาม ใบ แล้วก็ Secret หนึ่ง แบบนะครับ ก็รวมทั้งหมดเป็น สี่ ใบนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับ card ในแพ็คนี้นะครับ ที่คนส่วนใหญ่เล็งกันไว้ที่อยากได้เนี่ย ก็น่าจะเป็น number สามสิบแปด นะครับ Hope Titanic นั่นเอง เพราะถือว่าเป็น card rank แปดที่ดีพอสมควรเลย เอามาเล่นกับ deck ที่เล่น rank แปดได้หลาย deck นะครับ แล้วก็อาจจะใส่ Blue Eyes ที่มากับ Shining Victory ได้ด้วยนั่นเอง อ่ามาดูกันดีกว่านะครับ แพ็คแรกได้เลยเอ่ย ชุอ่าเป็นกับดักของ Monarch ก็มีนะครับ หรือว่าพวก number ที่เป็นแมงมุมนะครับ แล้วก็ number เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองเอ่อ Seven Sin นะครับ ก็เอามาเล่นกับ The Raptor ได้ด้วย rank up สายใหม่นั่นเองนะครับ ใบที่สองเป็นอ่า Monarch อีกแล้วนะครับ เป็น Monarch ตัวใหม่ที่มากับมังงะ แล้วก็กับดักของ Phantom Knight Super เป็นเวทนะครับ เออ Secret ครับ ขอโทษ Secret เป็นเวทนะครับ Shining Hope Road นั่นเองนะครับ เอ๊ะ หรือว่าอะไรวะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่เป็น card กับดักที่ใช้กับพวกยูโทเปียนั่นเอง หรือพวก Hope นะครับ สองแรกผ่านไป มาดูซองที่สองกันบ้างครับ <coughs> ที่เล็งไว้ก็คงเป็น Exceed Rank แปดนั่นเองนะครับ อ่า ใบแรกนะครับ ใบที่สองเป็นกับดักของ Monarch อีกแล้วนะครับ อ่า เป็นแมงมุมนะครับ number สามสิบห้า สีขาว อ่า อัลติมายาบิชบอกกินนั่นเองนะครับ เอ่อ Secret Rare นั่นเอง เป็นร่างสุดยอดนะครับของ Crimson Dragon นั่นเอง มากับมังงะเช่นเดียวกัน เป็น Secret นะครับ ซองที่สามนะครับ อ่า อันนี้เป็นจัง รู้สึกจะชื่อจังเชนเจอร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่า อ่า Stardust Charge Warrior มั้งครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิด ก็เป็น synchro หกดาวของอ่าทีม Stardust นะครับ อ่า ใบต่อไปเป็น อ่า ไพ่เวทของ Monarch นะครับ เอาไว้ทำลาย card เซตนั่นเอง เฮ้ย อ่า เป็น secret เป็น number ด้วยนะฮะ อ่า น่าจะเป็น number เจ็ดสิบเจ็ด อ่า ใช่ครับ เจ็ดสิบ Sin เอ๊ะ เจ็ด Sin นะครับ อ่า เป็น number ที่เป็นแมงมุมนะ number เจ็ดสิบเจ็ด แรงสิบสอง พลังโจมตีถึง สี่พัน เลยทีเดียวนะครับ เป็น secret อ่า ก็ถือว่าได้ใบดีพอสมควรนะครับ มาลุ้นสองซองสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ว่าจะมี Hope Titanic หรือไม่นะฮะ โอ้ ใบแรกเป็นแมงมุมอีกแล้วนะครับ number แปดสิบสี่ number สามสิบห้า แมงมุมทั้งนั้นเลยนะ กับดัก แล้วก็โทอ่า อันนี้รู้สึกเป็น Shining Hope Road นะครับ เป็น Secret นั่นเอง เอาไว้ทำ Hope Sale ได้นะครับ เอฟเฟก คือเลือก Monster สาม ตัวและ Exceed นะครับ ให้ตรงตามเงื่อนไข ทำเป็น Monster Utopic ได้หนึ่งตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Utopic หรือ Utopia ก็ได้เหมือนกัน ซองสุดท้ายแล้วนะครับ Believe in the hearts of the card นะโชอ่า number สามสิบเจ็ด นะครับ อ่า Woven Shark Spider เอ๊ะ สักอย่างนะฮะ Shining Hope Road อีกแล้วนะครับ Monster Effect อ่า จังคุริโบนะฮะ เอาไว้ทิ้งกัน Effect Damage ได้นั่นเอง กับดัก อ่า เป็นกับดักของ Monarch นั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับ ห้าซองที่เราเปิดมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็กับดัก Monarch เต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็จบลงไปแล้วอีกหนึ่ง Pack Opening นะครับ ก็อันนี้เป็นสินค้าที่มีจำนวนค่อนข้างจำกัดหน่อย ก็เลยเปิดให้ดูแค่ห้าซองเนาะ เป็นคลิปสั้นๆกันไปนะครับ ก็ไม่ได้ number สามสิบแปด เสียใจมากนะ อยากได้มาใช้เหมือนกัน ก็ยังไงท่านใดที่สนใจนะครับ สั่งซื้อ Premium Pack ก็อยู่ที่แพ็คละ สองร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช anubis cardgame นะครับ ส่วนซิงเกิลก็เดี๋ยวจะลองดูว่าเปิดได้อะไรแล้วก็จะทยอยลงขายเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ